สงครามระหว่าง2ไททันเริ่มขึ้นแล้วไออาโคนัสคือหุ่นสงครามสายบ้าคลั่งตัวพ่อ ทันทีที่ตื่นมันก็หยิบดาบมาฟันตึกใกล้ๆซักกระจุย วินเบลดที่อยู่ในตัวพยายามปรามเจ้าหุ่นยักษ์เธอสั่งให้ตั้งสติและบอกว่า ตอนนี้ไซเบอร์ตรอนกำลังถูกโจมตี นายต้องปกป้องมันสิ จากนั้นก็ชี้ไปที่สตาร์สครีมแล้วบอกว่าศัตรูอยู่ตรงนั้นไออาโคนัสเหมือนจะเข้าใจแล้วพุ่งเข้าใส่เป้าหมายทันที สตาร์สครีมเห็นแล้วถึงกับหน้าซีดรีบโทรหานักวิทย์ให้มาช่วยด่วน นักวิทย์ทำท่าตื่นเต้น บอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นไออาโคนัสในสนามรบแต่ไม่ต้องห่วงเพราะมันมีแผนรับมืออยู่แล้ว จากนั้นก็กดปุ่มบนคอมแบบชิลๆไม่ทันไร ลูกไฟขนาดมหึมาก็พุ่งลงมาขวางหน้าไออาโคนัสมันคือโครอาตันไททันอีกตัวที่ถูกนักวิทย์จับไป modify ให้กลายเป็นหุ่นเชิดโครอาตันชักแส้พลังงานออกมาพันไออาโคนัสไว้ แต่ไททันสงครามก็ไม่ใช่เล่นอยู่แล้ว มันใช้ดาบตัดแส้ให้หลุดได้โครอาตันเลยจัดหนักยิงปืนใหญ่ใส่จนไออาโคนัสล้มกลิ้งวินเบลดรีบปลุกให้ลุกขึ้น ซึ่งเขาก็ลุกขึ้นมาอย่างเท่แล้วก็ถีบโครอาตันกระเด็น จากนั้นก็ยิงขีปนาวุธชุดใหญ่ใส่จนอีกฝ่ายล้มคว่ำ